ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเดินทางนะคะ ไปทำงานต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆ หรือบางคนกำลังคิดอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ หรืออยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณพญานาคนะคะ ระวังมีเรื่องไม่สบายใจใครมีปัญหาความดันนะคะ ความดันสูงเกี่ยวกับหัวใจนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเยอะนะคะ งานเข้างานดีสำหรับคนสำหรับคนที่ค้าขายค้าขายดีมีกำไร หลายๆคนกำลังมองหางานนะคะ ที่จะทำนะงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ งานที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ในช่วงนี้การทำงานออนไลน์ค่อนข้างดีมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ เดินทางไปได้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีดำ แล้วก็สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ แปด สอง ศูนย์ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ